ในเกมตกปลาหา Old God Dredge ที่อิงมาจากเรื่องราวของ lovecraft เราจะพบว่าสัตว์ทะเลที่จับมาได้จำพวกหนึ่งมันเกิดการกลายพันธุ์ โดยในเกมจะเรียกพวกนี้ว่า aberration ที่แปลได้ว่าความวิปริต ความวิปลาส หรือความผิดเพี้ยน อันเนื่องมาจากที่รูปร่างของมันไม่ใช่การกลายพันธุ์เพื่อความอยู่รอด อย่างบางตัวตาโต สันหลังคด ครีบยืดงอ ฟันยื่นยาว หรือตัวโปร่งใสเห็นอวัยวะภายในที่เป็นประจุพลังงาน และที่หนักสุดคือบางตัวกลายพันธุ์จนว่ายน้ำแทบไม่ได้ ทั้งที่กูก็เป็นปลาตั้งแต่กำเนิด
Please help me.
นั่นก็เพราะว่าพวกมันกำลังอยู่ในระยะก่อนการผุพังและเสื่อมสลาย ด้วยผลกระทบจากพลังที่มาจากนอกโลก เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องสั้นของ lovecraft ชื่อ The Color Out of Space หรือสีสันจากห้วงอวกาศ ที่ว่าด้วยเรื่องราวของอุกกาบาตก้อนหนึ่งที่ตกลงมากลางทุ่งของครอบครัวการ์ดเนอร์ สิ่งที่มันนำพามาด้วยไม่ใช่แค่สีสันที่ไม่เคยเห็นที่ไหนบนโลก มันยังนำพาความเสื่อมสลายที่ส่งผลให้พืชพันธุ์พืชผลสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงหรือแม้กระทั่งน้ำในบ่อถูกปนเปื้อนและเรืองแสงสีแบบเดียวกับก้อนอุกกาบาตสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คือก้อนแสงหรือละอองแสงที่มันทำการดูดพลังชีวิตรอบๆบริเวณนั้นจนทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการกลายพันธุ์และถ้าหากกินสิ่งที่มันถูกปนเปื้อนพวกนี้เข้าไป ก็จะทำให้ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นถึงสิ่งที่ไม่ควรจะได้รับรู้ ส่งผลทำให้เสียสติคลุ้มคลั่งและผุพังลงเมื่อโดนดูดพลังชีวิตไปจนหมด ในจักรวาล lovecraft จะเรียกอะไรพวกนี้ว่า miasma หรือละอองพิษ มันมักปรากฏเป็นควันเงาละออง หรือแม้กระทั่งกลิ่น ซึ่งใน Dredge เราจะพบกับ miasma ที่มีสีสันแปลกตาพวกนี้ลอยอยู่เหนือพื้นสมุทรมันจะทำให้ค่า panic ของผู้เล่นเพิ่มขึ้นหากเข้าไปใกล้ จนทำให้ปลาที่ขนมากับเรือมีโอกาสติดเชื้อด้วยเมือกสีดำบางอย่าง ที่นอกจากจะทำให้ราคาของปลาตกแล้ว มันก็ยังมีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่จะทำให้ปลาตัวนั้นกลายพันธุ์ด้วย